5 ราศีต่อไปนี้ดวงเฮงดวงปังในปี 2566
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาคนที่เกิดใน 5 ราศีต่อไปนี้นะครับดวงชะตาเด่นดวงชะตาดีดวงชะตาดังในปี 2566 จะมีคนที่เกิดในราศีไหนบ้างและจะเด่นจะปัง จะดังในเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านใดสนใจเจิมหน้าผากเสริมดวงชะตานะครับก็สามารถทักทายผมมาได้เลยนะครับก็ในปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปี 2566 แล้วเนาะตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีสุดๆแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนิดนึงว่า ช่วงปีใหม่เนี่ยจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยตั้งเป้าหมายนะครับแล้วก็วางแผนในแต่ละปีกันอยู่แล้วทุกคนมีแผนการเป็นของตัวเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยากให้คุณเนี่ยวางแผนให้ครบทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานนะครับ ครอบครัวสุขภาพนะครับแล้วก็ สังคมต่างๆนานานะครับและในยุคนี้นะครับ ก็ ควรที่จะลงมือทำในเรื่องของโซเชียลมีเดียมากขึ้นด้วยนะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยปังมากขึ้นขยายธุรกิจกิจการที่คุณทำอยู่ให้มันดีขึ้นได้นั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยนะครับใครที่เกิดใน 5 ราศีต่อไปนี้ มีเกณฑ์ที่จะดวงดีมากๆในปี 2566 มีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากราศีแรกครับคือคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับปี 2566 จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยสนับสนุนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยส่งเสริมและช่วยเหลือตัวคุณอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยในปี 2566 นี้เนี่ยคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยให้เน้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วคุณจะดีคุณจะรุ่งคุณจะรวยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้เป็นคนที่ดูอวบๆนิดนึงหน้าตาอิ่มๆนะครับดูเป็นคนใจดีมีเมตตานะครับเข้าหาท่านไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆอย่างแน่นอนคนที่เกิดในราศีพฤษภนะ ราศีที่2นะครับคือคนที่เกิดราศี มิถุนนะครับใครเกิดราศีมิถุนนะครับดวงชะตาเฮงดวงชะตาปังได้รับการ ยอมรับนับถือได้รับการชื่นชมนะครับได้รับ ในสิ่งดีๆนะครับที่ เราทำนะครับได้ดีเพราะผลงานของตัวเราเองนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยเรียกได้ว่า อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่คุณทำไว้เนี่ยมันส่งผลดีแล้วนะครับ ก็คนเกิดราศีมิถุนจะเด่นจะดังนั่นเองว่ากันง่าย ๆ เลยนะครับทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาทำคลิปวิดีโอหรือทำรูปภาพอะไรก็แล้วแต่ให้มันดีนะครับ แล้วคุณจะเด่นจะดังจะปังเองในปี 2566 นี้นะสำหรับคนที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ เน้นที่ผลงานเป็นหลักนะเราบางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับคนอื่นเยอะนะครับ พวกเสียงนกเสียงกาปล่อยไปนะครับ เราทำงานอย่างตั้งใจแล้วผลลัพธ์ดีๆเนี่ยมันจะเกิดกับตัวเราเองนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนะต่อมาราศีที่3ครับคือคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ คนเกิดราศีกรกฎในปี 2566 นะครับดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะตั้งตัวได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงาน ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว การสร้างฐานะ การสร้างกิจการต่างๆนะครับ ใครที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยปีหน้าก็ถือว่าเป็นปีทองเรื่องการเงินของคุณเลยนะครับ สามารถหยิบจับงานได้มากกว่า1งานนะครับทำงานได้กว้างขวางทำงานได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่า โอกาสทองเนี่ยมาในปีหน้าแล้วนะครับ ก็อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปก็แล้วกันนะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ ลุยให้สุดไปให้สุดนะครับ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดกับตัวคุณเองในปี 2566 นะครับผม ต่อมาคือคนที่เกิดในราศีตุลนะครับ คนเกิดราศีตุลในปีหน้าเนี่ยจะมีความสุขมากๆนะครับ แน่นอนว่าคนเราที่มีความสุขได้เนี่ยก็เพราะมีเงินมีเวลาประสบความสำเร็จนะครับ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานแล้วก็จะโดดเด่นในเรื่องรักด้วยนะครับ ใครที่โสดนะครับจะเจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ตามหามานานนะครับ บุพเพสันนิวาสนำพา ให้ได้พบเจอกับคนดีๆ สิ่งดีๆ ในปีหน้า นะครับ ก็ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะแฟนขอแต่งงาน มีโอกาสที่แฟนจะ พาไป เปิดตัวกับครอบครัวนะครับ มีโอกาสที่แฟนจะพาไปเจอสิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จร่วมกับแฟนนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลนะ ต่อมาคนที่เกิดราศีพิจิกครับ ก็ดวงได้ดีเพราะปากเพราะคำพูดเพราะการทำคอนเทนต์ของคุณนะครับ ใครเกิดราศีพิจิกนะครับ ในปี 2566 ให้ใช้คำพูดให้ดีนะครับ คำพูดเนี่ยเลือกให้มันดีนะครับทำคอนเทนต์ให้ดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากในปี 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น 5 ราศีที่ดวงเด่นดวงดีนะครับ ส่วนราศีอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าดวงหลายๆราศีก็ดวงใช้ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นราศีเมษเนี่ยก็ต้องเข้าวัดทำบุญบ่อยๆหน่อยในปี 2566 ถึงจะดีนะครับ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยเรื่องบุตรบริวารเนี่ยอาจจะดื้อสักหน่อยนะในปี 2566 ก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราให้เขาไปทำได้ แต่ว่าเราก็ต้องกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ คนที่เกิดราศีกันนะครับ บุตรบริวารเนี่ยค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับสำหรับใครที่เกิดในราศีกันปี 2566 เรื่องบุตรบริวารอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ ราศีธนูนะครับก็จะชนะอุปสรรคปัญหาให้มันเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูดุไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับที่ หรือไหว้ องค์เทพที่เป็นนักรบหรือวีรกษัตริย์ไทยนะครับ เช่นพระเจ้าตากสินนะครับ แล้วคุณจะพบเจอสิ่งดีๆ แล้วก็คนเกิดราศีมังกรนะครับ ก็ให้ตั้งใจทำงานให้ดีนะครับ มีเจ้านายพร้อมที่จะพิจารณา ตำแหน่งให้คุณอยู่แล้วนะครับ คนเกิดราศีกุมเนี่ยก็อาจจะช่วงแรกๆอาจจะมีอุปสรรคปัญหาหน่อย แต่หลังๆเนี่ยก็จะดีเองนะครับ แต่แรกๆเนี่ยอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือคนเกิดราศีมีนอาจจะต้องเจอกับการแข่งขันที่ตัวเองไม่ได้ชอบมากนัก แต่ว่าก็ต้องแข่งไปนะยุคนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า คนมันเยอะขึ้นนะครับ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เข้ามามากขึ้นนะครับ ก็เราก็ต้องช่วยกันไปสู้กับปัญหาไปนะครับ ทุกปัญหาก็จะมีทางออกเองสำหรับคนที่เกิดในราศีมีนโอเค อันนี้ก็เป็นดวงคร่าวๆของคนที่เกิดทั้ง 12 ราศีในปี 2566 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนดังรวยปังประสบความสำเร็จ ใครอยากเจอหน้าผากเสริมดวงชะตาก็ติดต่อกันมาได้นะครับ คลิปนี้ เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขออวยพรให้ทุกคนรวยเฮงปังดังรุ่งพุ่งแรงนะครับ มีโชคลาภในปีใหม่ๆนะครับ อะไรร้ายๆทิ้งไว้ที่ปีเก่านะครับ เจอสิ่งดีๆทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ